สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ผมจะขอมาพูดถึงรถสกูตเตอร์จากฝั่งแดนมังกร Lifan Blue ร้อยห้าสิบ ไม่ต้องให้ผมบอกเพื่อนๆก็ดูน่าจะรู้นะครับว่ารถคันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากรถคันไหน Lifan Blue ร้อยห้าสิบ ได้ถอดแบบดีไซน์มาจาก Big Scooter เจ้าตลาดยอดนิยมอย่าง Xmax 300 Generation แรก ถูกนำมาย่อสัดส่วนให้เหมาะกับการเป็นสกูตเตอร์ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี คือดีไซน์เนี่ยต้องถือว่าทางค่ายได้แรงบันดาลใจมาอย่างแรงกล้า เราจึงขอเรียกมันว่ารถร่าง replica ถอดแบบออกมาดูจะตรงมากกว่า ก็อย่างที่บอกไปครับว่างานดีไซน์ของ Blue ร้อยห้าสิบ นี้ได้หยิบยกมาจากรถสกูตเตอร์ยอดนิยมจากทางค่ายส้อมเสียง เห็นได้จากชิ้นส่วน fairing รอบคันตั้งแต่หัวจรดท้าย รูปลักษณ์โคมไฟหน้าแล้วก็ไฟท้าย ตำแหน่งการวางโลโก้ก็เหมือนกันแทบไม่ผิดเพี้ยนเลย มีจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือลายของก้านล้ออลลอยครับ และรถคันนี้จะใช้ล้ออลลอยขอบ สิบสาม นิ้วทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ต่างจาก Xmax ที่จะเป็นขอบ สิบห้า นิ้วทางด้านหน้าแล้วก็ สิบสี่ นิ้วทางด้านหลัง รวมไปถึงอีกจุดหนึ่งเลยก็คืองานดีไซน์ของชุดท่อไอเสียที่ยังมีความแตกต่างกันอยู่ ฝั่งของขุมกำลังเครื่องยนต์ รถคันนี้ครับจะเป็นเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำหนึ่งสูบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้กำลังสูงสุด สิบสอง แรงม้า เอช พี แรงบิดสูงสุด สิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านชุดระบบสายพาน ซี วี ที ส่วนตัวเลขอื่นๆนะครับ ถังน้ำมันของมันจะมีความจุอยู่ที่ สิบสาม ลิตร แล้วก็น้ำหนักตัวจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ก็ถือว่าตามมาตรฐานของสกูตเตอร์ในพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ความสูงเบาะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ชุดระบบกันสะเทือนก็เป็นแบบด้านหน้าหัวตั้ง แล้วก็ด้านหลังเป็นโช้คสปริงคู่ ระบบเบรกเป็นจานดิสเดี่ยวทั้งด้านหน้าด้านหลังทางด้านหน้าเนี่ยมากับปั๊มคาลิปเปอร์ หนึ่ง pot ด้านหลัง สอง pot รถคันนี้จะไม่มีระบบ เอ บี เอส ด้านของรายละเอียดอื่นๆของตัวรถนะครับ ก็จะมากับชุดไฟแบบ Full แอล อี ดี รอบคัน ซึ่ง Xmax Gen แรกเนี่ย ตัวไฟเลี้ยวเขาจะเป็นแบบหลอดไส้อยู่ แล้วก็ตัวหน้าจอมาตรวัดครับ คันนี้จะเป็นแบบ Full Digital แอล ซี ดี มากับชุดกุญแจแบบระบบ Keyless แล้วก็พอร์ตจ่ายไฟแบบ ยู เอส บี ขณะที่ U-Box ครับ Xmax ถือว่าเลื่องชื่อเลยในเรื่องของความจุขนาดใหญ่ แต่ Lifan Blue คันนี้ครับ ต้องบอกว่าเล็กมากพอสมควรจนเรามองว่าไม่สามารถวางหมวกกันน็อกเข้าไปได้ Lifan Blue ถูกเปิดตัวในประเทศจีนแต่ยังไม่มีการเคาะประกาศราคาออกมา เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Lifan Blue ร้อยห้าสิบ คันนี้ ก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลยครับ สุดท้ายขอฝากทุกคนติดตามที่ Channel ของเรารวมไปถึงตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช MotoRival กันไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ